วันนี้นะคะเจโยจะมารีวิวรถนะคะ เป็นรถ อีซูซุ สี่ประตู พูดดังไม่ได้เจ็บคอ และจะ hardcore ก็ไม่ได้ นี่มาแบบนี้เลย ยางแบบไม่มีดอกสักเส้นอย่างนี้เลย เจโยจัดให้ จัดให้แบบว่าเปลี่ยนให้ก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่ให้ไปสภาพนี้ ถ้าไปสภาพนี้อาจจะเหินเนี่ยอาจจะเหินหรืออาจจะลอยนะคะ อาจจะบินแล้ว ใครที่ชอบอีซูแบบนี้นะคะ ใหม่ๆสี่ประตูแบบนี้นะ บอกว่าหน้าเท่ๆ เท่เฉพาะหน้ายกเว้นล้อนะคะ อืม <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ สวยๆแบบนี้ โทรหาเจ๊โยได้เลยนะ นี่ ภายในนะบอกว่าสวยสุดๆ บอกอันนี้รถเข้าใหม่นะ มาวันแรก เพิ่งรถเพิ่งลงเทรลเลอร์วันแรกนะคะ ให้ดูสภาพ ใครที่บอกว่ารถชนหรือเปล่า ดูสภาพค่ะ ไม่ชน มาลองขับได้เลย ยางนี้ให้ลองขับฟรี แน่ ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวใครจะมานะคะ บอกเจโยก่อนเลย เดี๋ยวเจโยเปลี่ยนยางให้ใหม่ แล้วค่อยไปลองขับกัน ใครที่อยากได้นะคะ โทรหาเจโยได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะจ๊ะ เจโยจัดให้